<laughs> ส่วน leucine นะครับเสริมนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนิกิสได้ไปเนาะนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องของ leucine นะครับ leucine นะครับมีใครรู้จัก BCAA บ้างถามก่อน BCAA ครับผม Branch Chain Amino Acid นะครับ ก็คือตัวของอะไรบ้าง จะมีตัวของ leucine ใช่ไหม isoleucine แล้วก็ valine ครับ มันจะมีกรดอะมิโน 3 ตัวนี้นะครับ อยู่ในตัวของ BCAA ใช่ป่ะนะครับ เราเห็นในท้องตลาดอยู่แล้วเยอะแยะมากมายนะครับ ทีเนี้ยนะครับตัวของ leucine เนี่ยนะครับ มันมีบทบาทในเรื่องของสภาวะ muscle protein synthesis นะครับ ก็คือการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายของเราเนี่ยมากที่สุดนะครับ ในขณะที่ตัวของ valine นะครับ แล้วก็ตัวของ isoleucine นะครับ ตัวของ isoleucine จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการนำตัวของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับมาใช้ในร่างกายของเรานะครับ ในขณะที่ตัวของ valine นะครับผมจะลดความอ่อนล้าในตัวของกล้ามเนื้อของเรานะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ พูดถึงเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวของ L-leucine จะมีบทบาทมากที่สุดนะครับในตัวของ BCAA ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยนะครับไม่มีใครที่ ตัวนี้นะครับไม่มีใครที่ผลิตตัวของ L-leucine บริสุทธิ์ออกมานะครับ ซึ่งในตัวของ BCAA นะครับมันจะมีตัวของ leucine นะครับอยู่ที่ประมาณ 30-40% นะครับและส่วนที่เหลือก็คือเป็นตัวของ isoleucine แล้วก็ valine นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ BCAA ทำได้ไหม ต้องตอบว่าทำได้แต่ไม่ดีนะครับแต่จะมีผลในเรื่องของการรักษามวลกล้ามเนื้อที่ดีมากกว่านะครับในขณะที่การเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับผมก็จะเป็นในฝั่งของ leucine นะครับที่ช่วยให้เราสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้ดีกว่า ซึ่งในงานวิจัยครับค้นพบว่าตัวของ leucine นะครับจะมีผลในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนได้สูงกว่า BCAA นะครับถึง 4 เท่า อันนี้ตามงานวิจัยเนาะนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะเพิ่มกล้ามนะครับ ก็เอาตัวของ leucine นะครับผสมกับตัวของเวย์โปรตีนแล้วก็กินตามนะครับก็ช่วยให้ร่างกายมันมีการฟื้นตัวที่ดีขึ้น อย่าเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นสเตียรอยด์นะครับ มันไม่ใช่สเตียรอยด์แต่มันคือตัวที่ทำให้ร่างกายมีการ recovery อ่ะมีการฟื้นตัวที่ดีขึ้น การที่เราเล่น weight นะครับมันทำให้ตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อของเรามันถูกทำลายใช่ปะมีความเสียหายนะครับ การที่กล้ามเนื้อจะโตขึ้นมาได้ ก็คือการที่เรากินอาหารประเภทโปรตีนเข้าไปเพื่อซ่อมแซมตัวของมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากินตัวของ leucine เข้าไปด้วยนะครับการซ่อมแซมเนี่ยนะครับมันจะทำได้เร็วแล้วก็ดีมากกว่านะครับ เปรียบเสมือนการที่เรามีตัวของคนงานอยู่ในร่างกายของเราเพิ่มขึ้นในการเข้ามาซ่อมแซมเนาะนะครับ